เนี่ยกูเห็นมึง
มาต่อให้ได้อ่ะ
ไม่มีอะไรขายสายเพชรเลยวะเฮ้ย
ผมเด็กเด็กพันทิปแล้ว
เห็นหลวงพ่อโตบ้านกล้วยบอก ไม่เอาแล้ว
แล้วละ
อะไรวะ
รักบ้านเกิดแต่ว่าพอละหลวงพ่อรักเราเหลือเกิน
ดีครับสวัสดีครับคุณแจ็ค ไอ้อ่านเลิกซื้อแล้วไอ้สัตว์
ต้องขายของที่มีก่อนตอนนี้
วันนี้มาขายวันนี้อ่านมาขายของเอาพระมาชั่งกิโล เอามาล้านหนึ่งเดี๋ยวต้องไปเดินซื้อแม่งให้หมดวันนี้ถ้ามันไม่หมดร้านกูไม่กลับบ้าน เดี๋ยวไปดูได้อะไรบ้าง เดี๋ยวซื้อพระเก๊สักสามกอง ใครมีพระจะมาขายนี่ซื้อพระนะซื้อพระไม่ต้องเดินเลยนั่งซื้อตรงนี้เลยอ่ะโอเคป่ะขายไม่ได้ช่างมันซื้อไว้ก่อน วัดเกตเท่าไหร่วัดเกต
แกะมาดูดิ
มาดิใช่ปัญหา12,000เท่าไหร่มาโอ้ยขาดทุนสิ
แบ่งน้องเถอะ
8,000แล้วกัน
7
โอเคโอเคตังมานี่เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งสมเด็จ
35อ้าว
โอ้โห จัดไปโอ้โหนี่โดนโคตรเซียนกินสมเด็จไปแล้วหนึ่งองค์
อย่าโชว์อย่าโชว์
<laughs>
พี่เดินสักพักก่อน
ได้พี่ได้ผมอยู่เนี่ย
แล้วเดี๋ยวพอพี่กลับให้ใครเดินตามพี่ไปเอาที่รถ
ได้เดี๋ยวให้ชายเดินมาให้ก็ได้
อ๋อได้
เดี๋ยวชายเดินมาให้ก็ได้ถูกกว่าจัมโบ้2เกสรผู้โต๊ะอีก <laughs>
จัดไป
เฮ้ยงานวันนี้คนน้อยจริงมองดูโต๊ะว่างเต็มเลยปกติสามพรานโต๊ะไม่ว่างอย่างนี้นะครับพี่
พี่เต็มที่กี่ตังค์อ่ะ
เมื่อกี้ตีไปละ150,000 อ๋อ120,000โอเค
120,000 โอ้แป๊บเดียว30,000
โอเคต่อเลยเอาตัวเลขมาบ้านเราเอากลับบ้าน
พี่รู้ว่าผมอยู่ที่ไหน
ผมไม่รู้หรอก
พี่ ขอโทษ70,000ได้ไหม
โอ้ขาดทุน
เราขาดทุน
ซื้อมา100,000ซื้อมา100,000 100,000ขาย สวยอันนี้กรรมการ ประมูลไป
สุดพี่อะไร
300,000
พี่สุดพี่อะไรสุดพี่
ซื้อมา100,000เอา100,000
อ๋อซื้อมา100,000เหรอ
ใช่เขาบอกว่าซื้อทุนขายทุนได้บุญแรงถ้าซื้อถูกขายแพงนั้นอยู่ได้ถ้าซื้อแพงขายถูกในลูกอดตายคือซื้อก็ได้ไม่ซื้อก็ได้ดูเอาเลย นี่ไง 400 กว่าบาท450 450เอาป่ะเอากี่ตัว450เอากี่ตัว เฮ้ยคนนี้เนี่ยคนดังนะเนี่ย อ๋อเกิดนครสวรรค์ เอาซื้อเสื้อกี่ตัว ซื้อกี่ตัว
1 2 3 3 4 ตัว
เอา5 ตัว
เดี๋ยวบอกไซส์เดี๋ยวบอก
มีคนอุดหนุนกูแล้ว สายอะไรบ้าง
เดี๋ยวบอกไซส์เดี๋ยวบอกไซส์นี่ไง
คนนี้เนี่ยถ้าคุณไปนครสวรรค์นี่เขาดังมากนะ เขาสายตรงหลวงพ่อพัดใช่ไหม
ใช่ครับพี่
ใช่ไหมหลวงพ่อพัดใช่ไหม
เอาหลวงพ่อพัดมาลองวางครั้งแรกในชีวิตเนี่ยผมไม่เคยออกนะ
เหรอ
ครั้งแรกในชีวิต
นี่เขาคนดังนครสวรรค์นะ เดี๋ยววันไหนเราจะต้องไปนครสวรรค์ต้องไปถ่ายเขาบ้าง
ได้ครับพี่
ไม่รู้เขาจะให้เราถ่ายหรือเปล่าเราก็ไม่รู้
<laughs>
นะมีร้านอยู่นครสวรรค์เนี่ย
มีครับมีครับ
เดี๋ยวเราไปถ่ายนครสวรรค์หลวงพ่อพัดอย่างเดียวนะ
ใช่ครับ
แล้วเล่าเรื่องได้หมด
ได้ครับท่านเมต
อ่ะนั้นเดี๋ยวเราไป
ไว้โอกาส
หลวงพ่อพัดนะ
ครับ
เดี๋ยวขอคอนแทคเขาหน่อยเดี๋ยวไปถ่ายนครสวรรค์
ได้ครับแล้วเจอกันครับพี่
ถ้าผมไปนี่ผมมีข้าวกินใช่ไหม
มีครับพี่
ไม่เอามีข้าวกินรอด
มีข้าวกินมีโรงแรมให้ครับพี่
อ๋อไม่รบกวนไม่รบกวนสวัสดีโอ้ เฮ้ยวันนี้ทำไมเซียนเยอะจังวะ วันนี้ว่าจะมาหลบมุม แหม
พี่โทนมีบูสักตัวปะ
ไม่มีดิเฮ้ยนี่ไง มะขามขายปลั๊กไปตัวหนึ่งบูปกติขายคนอื่น 30,000 ขายปลั๊กไป 35,000ล็อตนี้กูหมดแล้ว ไอคนที่ขายกล้องที่พันทิปอ่ะมันจะมาตัดกูบอกว่าตอนนี้กูไม่มีแล้วแต่ถ้ากูรู้ว่าขายดีนะกูจะสั่งทำเพิ่มแม่งสัก 5,000 ตัวไอ้เหี้ยกูก็ไม่รู้ไง เปิดกิจการแล้ว
แล้วก็กิจกรรมดีๆวัดกลางบางแก้ว
อันนี้คือวัดดอนหวายถูกไหม
เขาบอกว่าเพียงแค่วัดกลางบางแก้วเนี่ยนะเรียบพร้อมเจ็ดซื้อมาพร้อมก่อนล่วงหน้าได้เลย
อ๋อนี่ก็วัดดอนหวายเหรอ
แค่อยากเข้ากล้องกับเซียนใหญ่เฉย
400 ติดต่อได้ เราประจำโต๊ะประจำหน้าที่กันเป็นหรือเมื่อสักครู่นี้วันไหน
สมัยก่อนเขาเล่นเป็นปูบุญนะ
คุณเป็นพระพี่เลี้ยง
มันเป็นธรรมดาครับและเป็นธรรมเนียมปฏิบัติวันเสาร์เนี่ยเราจะให้พี่น้องตั้งมีความสำคัญ
อ๋อ โอ้โหคนมันเลย
เมื่ออุทัย
อันนี้เท่าไหร่
นะครับไข่หมูร้านเขาขังไว้ใจเขาไม่หรอก
30,000 แล้วกัน 30,000 เหรอ
ทำไมฮะที่ขอบคุณอ้วน
35แล้วกันซื้อไปดู
อยู่เลยกล้อง
นะพอนะ
ในการตรวจสอบ
ไอออสมึงขายหรือแจกเนี่ย นี่มึงขายหรือมึงแจกเนี่ย นี่มันขายหรือมันแจกวะเนี่ยเดี๋ยวกูต้องก๊อปปี้มาแล้วเนี่ย ไอชิบหายขายขนาดเนี้ย
ยังเหลืออีกบานเลยพี่โต๊ะเต็ม
นี่
พันเดียว
1,000ออกมาตังมาเดี๋ยวอะ
ใช่สับโบ๊ะเลยเมื่อกี้พี่อ้วนเพิ่งมาขโมยด้วยพี่ขโมยด้วย
โอ้ แม่งขายครึ่งหายครึ่งอะกูดูแล้ว
เยอะมากไม่ได้ออก 2 เดือนกว่าพี่
เยอะ เหรอ
ใช่
โอ้สุดยอดเลยอ่ะ
แต่นี่เหมาชาวบ้านไว้ก็เลยออกมาขาย
เยี่ยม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 เอาแห้ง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 
ครับขอบครับพี่โทน
โอ้โห ไอ้เหี้ยขายเหมือนแจกเลยมึงดูดิ พี่เป้กูอยู่ไหนวะเนี่ย กูเดินหาพี่เป้ไม่เจอ
พี่นงดีกว่าพี่ เบอร์หนึ่งอะประเทศ
โอ้
พานักร้องมาเดินพี่พานักร้องมาเดิน
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับเป็นไงขายดีป่ะ
หมดแล้วพี่
หมดแล้วเหรอ
แล้ว
ปิดแล้วเหรอ
ปิดแล้วหมดแล้วหมดเกลี้ยงเลย <laughs> หมดแล้วหมดทุกงานแหละแต่ว่าเอาวันนี้นานนิดนึงขอถ่ายคลิปนานๆหน่อยไม่ได้ออกงานนาน
เฮีย อ๋อ
3-4 เดือนแล้ว
เออเจ๋งว่ะดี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 ต้องอย่างนี้แหละนะ
รถกี่มาป่ะพี่
มาแต่มันน่าจะไปนอนแล้วล่ะวันนี้
ใช่ไหม
นอนน้อยแต่นอนนะ สบายเลยนี่สุดยอดเลยตังกวยนี่ บอยคลองสี่อย่างเงี้ยโหเบอร์หนึ่งเนี่ยผมนี่ออกงานประกวดปีสองครั้ง
นั่นเองค่ะ
แต่ผมว่ารูปแบบบรรยากาศผมว่ามันเปลี่ยนไปมันเปลี่ยนเพราะว่ายุคนี้มันเป็นยุคโซเชียล
เฟซบุ๊ก
ยุคโซเชียลที่เป็นออนไลน์เป็นหลักคนก็ไม่ค่อยนิยมออฟไลน์แล้วแต่ว่า แต่นะวันนี้ผมมองว่าก็ยังมีกลิ่นอายความคลาสสิกอยู่แต่ก็ไม่เหมือนเดิม
ด้วย
คนก็ไปมองในเรื่องของพระใหม่ที่หาข้อมูลง่ายๆมากกว่า
จะโพสต์ตอน
รุ่นเก่าๆก็จะน้อยลง
ขออภัยเป็นมะลิมะลีฮะ
พี่น้อย ลืมกันแล้วเนี่ย
มีด้านหลังก็ไปจอดด้านหลังเลย
ลืมแล้วลืมกันแล้ว
ประมาณสัก300 ไร่โอ้ด้านหลัง300 ไร่เลยครับรถรับส่งก็ถือรถแสดงบอก
ลืมกันแล้ว ไม่นึกถึงกันแล้ว
รถแสดงออกครับ คุณยุทธชี้แจงแสดงบอกก่อน
เฮ้ยใครก็ได้ตัดสายลำโพงดีไว้ตัด
ครับเพราะว่าเช้าเขามาปฏิบัติงานแต่เช้าแล้วนะ
นะ
ไม่ทันไม่ทันครับไม่ทัน
1,800
ครับต้องยอมรับว่าไม่ทัน
อะไรอ่ะ
เพราะพี่น้องสังคมวงการพระเครื่องเดินทางกันมาโอ้โห หลายพัน นะรวมหมื่นว่างั้นเถอะ
หลวงพ่ออะไรอ่ะ
ดูร้านค้านี่มากันเต็มและ ช่วยไปขยับประชาสัมพันธ์ไปมันขวางโรงเรียน
ตะกรุดนี่ก็ใช่ของเขาเหรอ
ครับผมนะครับหัวไม่อยู่น้องเจ้า
เหรอ
หัวอยู่ที่วิ่ง
เอา10,000แล้วกัน10,000
มาแล้วโอ้กินแล้วเขาบอกว่าไขข้อนี่ดีครับแล้วก็ไม่ปวดไขข้อนะโทนบางแคมาแต่เช้าเลยครับ
10,000 โอ้โหเฮีย
น้องมาลิ
เหนียวเลยนะเนี่ย
มาแต่เช้า
นะ
แล้วก็ขยับไปอีกนิดนึง
นะโอเคโอเค 10,000นะ
ตรงซ้ายมือนี่เขาบอกว่ารับอีกนิดนึง
10,000 อ่ะพี่
เลยบูธของโทนบางแคไปเนี่ยไปทำไมล่ะเรายังมีนะ
7 9 10 11
เขาบอก
เฮ้ยพี่นี่แถป่ะ
ดาว
แถป่ะ
เดี๋ยว
ปู่เนี่ย
หล่อสุดๆเป็นดาราหนังได้ดาราหนังเซียนพระเนี่ยนะไอ้หล่อสุดๆเลยเหรออันโอกิโออันโอกิด้านหลังนู้น
ไหนดูฟรีที ตื้นไปหน่อย
เขาบอกว่า ทางเข้า
เชียเอแม่งเปิดพันใหม่เนี่ยเพราะปานเต็ม เนี่ยทุกกล่องแล้วแต่ว่าเต็มเอ้ยนี่ 2X กับเจสน่าจะได้นะ
นี่คือโลกโซเชียลมีเดีย
เจ๊หน่อยดูแลเจ๊หน่อย
ชื่อจริงเลย
450 450เมื่อก่อนพี่ไปป้วนเปี้ยนร้านเจ๊ประจำ หลานสาวเจ๊น่ารัก นี่นะถ้าคนเล่นพระคุณภาพแบบนี้นะ วงการแม่งโตเลย
ใช่
เพราะอะไรพระโบราณพระเก่า มันคงสภาพมันมีคนกล้าซื้อ
ใช่
ถูกป่ะวันนี้ ผมเข้าใจนะว่า ยุคมันเปลี่ยนเพราะว่า คนยุคใหม่ๆอ่ะมันไปไม่ถึง
ถ้ามืออาชีพมันไม่มีปัญหาหรอกคนซื้อพระกับ
ไม่มืออาชีพก็จริงอ่ะแต่มืออาชีพบางคนบางกลุ่มเขาก็ ไม่ซื้อแล้วไง พี่อย่าลืมดิคนรุ่นเราเนี่ย เลิกซื้อพระกันเยอะมากนะ มันก็เลยทำให้ภาวะตลาดมัน
เก่า
โลกมันสลับ
เออ
คือคนรุ่นผมอ่ะ ก็ล้มหายตายจากกัน
เออ
ใช่ป่ะลังที่เคยซื้อ ก็ขายออกของก็กลับมาหมุน
ใช่
ถูกป่ะพระเนี่ยไม่มีหรอกว่า
จะหมดไม่มีหรอก
ไม่มีผม
มันหมุนเวียนอยู่อย่างเงี้ย
ไอ้นี่มาแล้ว
พอเราแก่ไปแล้ว
และเชื่อแล้วผมเชื่ออย่างนะ ไม่มีอะไรหายากกว่าเงิน สมัยก่อนนะโหไอ้นี่ก็อยากได้ไอ้นี่ก็เทพไอ้นี่ก็
มีน้อยหา
สุดท้ายเงินหายากสุด ถูกป่ะพี่
จริง
ถ้ามีเงินหาได้หมด
จริง
เหตุผลที่ติดมือก็เพราะเงี้ย
จริงรักหัว
ผมเนี่ยเมื่อก่อนนี้นะ ไม่ได้ต่างกันเลยอย่างหวง
กำห่วง
โอ้ย
อินหมดอะ
อิน
อินหมดเข้าใจหมด
มโนไปเรื่อยนะ
และมันไม่ใช่มโนพี่ อย่างเงี้ยที่มันอยู่อ่ะเพราะเรารู้มากเกินไป เรารู้ว่าโอ้โหกว่าจะสร้างได้กว่าจะทำได้ไม่เป็นยังไงทำที่ไหนรุ่นเก่าเขาซื้อสมัยนั้นเขาซื้อกันเท่านี้แล้วยุคนี้แม่งเท่านี้ไอ้เหี้ยไปเรื่อยเลย นี่แหละปัญหา เนี่ยสมัยก่อนผมจำได้เลยโคตรแพงหลวงปู่บุญซุ้มกระจังเฮียลิ้มบอก
ใช่
แล้วก็ซื้อกันในท่าพระจันทร์อ่ะ ตอนนั้นอ่ะ อย่างแพง ตอนหลังเป็นหลวงพ่อออสวัดดอนหวาย
ประธาน
หลวงพ่ออะไรหลวงพ่อ
พ่อยอดวัดดอน
พ่อยอดวัดดอนหวาย
บอกพ่อดอนหวายนี่เป็นประธานไปแล้วนะ
ใช่ก็พี่เฮียโกเนี่ยซื้อไปกับบุญ
สมัยก่อนเนี่ยเล่า
มันไม่มีสื่อ
มันมีลงอยู่ในหนังสือ
แล้วเนื้อมัน
ไอ้หนังสือเล่มบางๆเล็กๆอ่ะ
แล้วเนื้อมันนี่นะ
ใช่เลย
แต่ที่พี่โตซื้อไปก็ใช่
ใช่เนี่ยอย่างเงี้ยตอนเด็กๆนะพอฟังเรื่องเล่านะไอสัตว์เท่าไหร่ก็ไม่ขาย ไอเหรียญรุ่นเนี้ยมันจะมีเรื่องเล่าเนี่ย โอ้
ดึงออกจากต้อยแล้วยิง
เท่าไหร่ก็ไม่ขาย
โอ้ยยังนี้
สมัยก่อนนครปฐมมันจะมีพี่คนหนึ่งอ่ะเดี๋ยวนี้ไม่เจอเลยจ่าหมี
เนี่ย
ผมไม่เจอกันเลย
มาแก่แล้ว
เหรอ
มาพี่มา
ไม่เจอกันเลยอ่ะ
เก่งจริง
นานๆออกมา
จ่าหมี แล้วก็จะมีพี่โย่งพี่ยาว
ไม่เห็นเลยพี่ยาวไม่เห็นเลย
ยังไม่เจอวันนี้
พี่ยาว
ยาวนี่ก็นานเนาะ
โอ้นานมากองค์พระ
พบเปิล
<laughs> ผมเมื่อวานเนี่ยตลกมากเลยผมไอ้นี่เว้ย ผมไปนครปฐมผมเล่นสนุกเสร็จใช่ป่ะ ผมเล่นสนุกเสร็จปุ๊บผมก็ไม่นอนเลยผมก็ไปเลย ไปเสร็จผมก็ไป
กาแฟ
มันก็มีแผงเปิด
กาแฟพี่สั่งมาให้
แผงนี่แม่งขายพระเก๊หมดเลยเว้ย
เอากาแฟ
แม่งเป็นแผงพระเก๊
สองแก้วนั่นน่ะมาให้ครบ
เสร็จปุ๊บผมก็ไปเจอไอ้นี่สะดุ้งกลับ
นี่
ไอ้ไม่ใช่สะดุ้งกลับดิ
กาแฟยังร้านพี่โอ๊ค
ปกโพเนื้อว่านไหม
ไอ
ปกโพปูบุญ
เนี่ย
ไม่ใช่ที่อีกพิมพ์หนึ่ง
อ๋อไออย่างไอชงโค้ง
อย่างเงี้ยอย่างใช่ไหม
ใช่เนี่ยว่า
แล้วก็สะดุ้งกลับเนื้อว่าน แม่งวางคู่กัน ผมก็ไป ร้านนี้มันขายพระเก๊ทำไมมันมีอันนี้วะ เราก็ดูตัวใหม่วะตัวใหม่วะถามเท่าไหร่ มันบอกว่า องค์500มันแท้ไหมวะ เราก็ดูไม่เป็น แล้วข้างหลังแม่งจาน10จานเยอะๆจาน10ตัว
อ๋อ
แล้วก็ องค์ละ3 บาทแล้วกันแม่งให้
เชื่อป่ะ
สวัสดีครับ300ซื้อองค์ละ300แล้วเราก็ไม่รู้ไอ้เหี้ยแม่งไม่แท้เหรอวะ ไปเจอพี่วิรัตจำได้ ไปเจอพี่วิรัตให้พี่วิรัตดูเฮ้ยโทนเท่าไหร่อ่ะไอ้เหี้ยพี่วิรัตถามแม่งแท้แน่เว้ยสัตว์ เรียบร้อย เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งนี่เบอร์ใหญ่นี่ เบอร์ใหญ่นี่
ตัวเลขครับตัวเลข
ตัวเลข
เท่าไหร่ดีพี่
ฮัลโหลฮัลโหล เห็นนะ
มีตัวเลขไหม
มี
ได้ข่าวอยู่
25 ล้านไง
เอ้ยวันนั้นเรา60เลยเหรอ
บ้าซื้อมา ท่วมแล้ว
วันนั้นบอกว่า10เอาไหม
ไว้
โอ้ยตายแล้ว
ร่างกายไม่ดี
เราก็วันนี้รู้สึกดีใจ
ลดน้ำหนักพี่
ลดเหรอ
เพราะว่าโรคเยอะ
จ่ายใช้สอยวัตถุมงคลกันที่
อ๋อมันกำลังจะมาพี่
โรงเรียนในร้อยตำรวจ
หายไปกี่กิโล มันก็40พี่40มันกำลังจะมาผมรู้จักพี่อ้วนเนี่ย ในวงการพระเนี่ยผมรู้จักเขาคนแรกๆนะ
ไม่ธรรมดา
ผมไปเจอเขาที่ไหนว่าร้านน้าเปียกบางใหญ่
รวมสูงสุด
ร้านน้าเปียกใกล้ๆตึกผมปัจจุบันเนี้ย
เงินสด
เปียกเป็ดอะ
50,000 บาท
แล้วก็ไปอีกทีนึงก็คือตลาดบางใหญ่เขาขายกาแฟ
ใหญ่ๆ
ผมไปหาพี่เนี่ย
มานิดนึง 20,000 20 กว่าปีพอรางวัลชนะเลิศคะแนนรวมพระแต่ละรายการ
20 ปี เดี๋ยวนี้ยุคมันเปลี่ยนพี่
จะได้รับเบี้ยแก้
พระแบบที่เราเล่นอ่ะ
นี่แหละเขาบอกเบี้ยแก้เนี่ยนะใครที่พกพาติดตัว
คนรุ่นใหม่แม่งเล่นพระแบบ
มีของ
วิทยาศาสตร์ มีโค้ดมีเบอร์มีประวัติชัดเจน มันให้ไปส่องรักมันไม่เอากับพี่หรอก
รอดวัดในโล หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้ว
พี่เป้
ถือว่าเป็นระดับต้นๆเครื่องรางของขลังเขาบอกว่าอยู่
ไหนอ่ะ
เบญจภาคีเบญจเครื่องรางเบญจเครื่องราง นะครับสุดยอด
ตรงร้านอาหารเหรอ
วัดกลางบางแก้ว
อยู่สักไกลใช่ ไอ้ใครวะเนี่ย
ไม่รู้จะ ได้ตรงนี้ก็ต้องเอาตรงนี้โอ้ยพระแก้วบานเลยพระแก้ว5-6 องค์เก็บไว้ให้เนี่ยสวยๆ
โหนี่ล้าวเนี่ย
อันนี้มัน อันนี้เดี๋ยวผมว่าจะคืนมันอันนี้มันเป็นตีนโต
ล้าว โอ้
อันเนี้ยพี่เจเคยทักมาหาผมพี่นะพระเก่าผม
สวยดี
ตีแกไป40,000แกบอกขอบคุณครับ
มันเป็นราชการ เอาพระมาแค่นี้เหรอ
นี่เอามาขายพี่แต่ที่ซื้อไม่ได้แกะเลย มันไม่พอวางอันนี้เป็นของ อะไรนะ จำชื่อไม่ได้นะพี่น้องมันบอกอยู่
นี่องค์อะไร
อันไหนพี่ คู่ 8,000
เก็บไว้ให้หน่อยนะ
ได้
เก็บไว้ให้หน่อย
นางกวักเนี่ยนะ
คู่นี้
ได้เลยพี่
ชั่วโมงนี้ เดี๋ยวพักแก้วไปด้วยนะ
ได้พี่
อันนี้ล้าว
โอเคพี่โจนขอบคุณมาก
แล้วทำไมไม่หาข้างใน
ไม่เอามันเข็นผมจอดรถแค่ตรงนี้เอง
อ๋อเหรอ
จอดรถใกล้ๆนี่ไงแล้วก็เข็นออก
มันต้องมาอยู่ซอยนู้น
ไม่เอาลึก
ไม่ซอยนู้นนะอย่างน้อยมันได้คนเดินไปเดินมาเยอะกว่า ตรงนี้มันโอ้โห อันนี้แม่งตะเข็บชายแดนเลยล่ะ
เหมือนกันเดินทั่วเรายังเดินทั่วเลย
เดินทั่วนะ
โอเคพี่ขอบคุณมาก
ได้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ก็เขาบอกว่าเหล้ากินแล้วไม่ดี หูเหล้านี่กินแล้วอันตรายดูป๋าดิ ไอ้สักแอะยังไม่มีเลยกินทุกวัน จริงป่ะ
มันเป็นกลมด้วยมัน
จะ80แล้วป๋า
บุหรี่ด้วย
โอ้
โคตรดีเลยเมื่อกี้ก่อน
โทษลงกิโลเลยน้ำหนักพี่
40ครับพี่40 โล เฮ้ย นี่ปอน
นี่หัวหน้าผมเนี่ยพี่ปอนเนี่ย
นี่เชื่อป่าวว่าเพื่อนผมเที่ยวมา ตั้งแต่เด็กๆด้วยกัน จริงอ่ะจริงจริงป่ะล่ะ
บอกอยู่
เออ
ทำไมลง40 โลพี่
อะไรนะเลิกแดกอะครับง่ายดีง่ายที่สุดครับ
น้อยหน่อย
เออ
ตัดเหล้าเร็ว
เหล้านี่ โอ้โหเมื่อก่อนผมไม่ค่อยกินไอ้พวกนี้กิน ผมไม่กิน
เราทำอะไร
แต่ตอนเนี้ย
ไม่กินเลยนะไม่เคยกิน
แดกเหล้าแทนน้ำเลย หมดยุคหมดยุค
โชว์ฝีมือกันสักหน่อยเป็นการประกาศจากกิจกรรมงานประกวดเขาบอกว่าเป็นรุ่นดีรุ่นเด่นรุ่นสารพัดอะไรนะสารพัดดีเอาสารพัดดีเหรอโอ้
โอ้โห นี่อะไรเนี่ย
ก่อนเราค่อยดีเกจิคณาจารย์เนี่ยเป็นยังไงเกจิคณาจารย์เนี่ยเขาบอกว่าระดับประเทศโอ้โห
บ้า อันนี้หน้าเด็ก ไม่ใช่หน้าหนุ่ม
ท่านเจ้าคุณต้อง
อันนี้หน้าเด็ก
นะพระราชวัชราวิทยาคมวัดท่าตะแบงนู่น แล้วก็ยังมี พระอาจารย์วีรพลมหาศักโกเทพเจ้าของจังหวัดสระบุรี 925 กรุงเทพมหานคร
พวกเรานี่ เห็นกันน้อยเห็นกันน้อยนะสมัยก่อนที่เห็นกันนะ
ช่วยได้ขยับรถด้วยครับ
เหลือไม่กี่คนแล้วที่เห็นนะทนนะ
เพราะว่ารถด้านในจะออกไม่สามารถที่จะออกได้นั่นไงเพราะรถของท่านจอดขวางอยู่
วิชาไม่ถึงไปหมดอ่ะ
นะมันเป็นธรรมดาซะเหลือเกิน
ที่ยังอยู่ได้เพราะว่ามีวิชาฆ่าไม่ตาย
วันนี้ โอ้โหเมื่อสักครู่ที่เดินไปตรงนู้นเดินไปตรงไหนร้าน
จริงนะพวกเราเหลือ
อ่ะพี่
อาหารจานโอ้ถ้าแกไปโซนอาหารแล้ว
ต้องกลับไปนับดูว่า
ฉันไม่อยากจะเดินไปเลย
ที่หายไปแล้วปะกลับมาไม่ได้อ่ะ
เยอะ บางทีร้านบางทีนี่ตั้งชื่อจนฉันสะอึก
ดูพระเป็นเปล่า มันไม่เป็นอ่ะเข้าใจป่ะ สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ โหไม่น่าเชื่อนะเดี๋ยวนี้เขาเล่นกัน
สวยหมื่น
เหรอ
เคยแรงไปถึง15,000
เหรอ
ตอนนี้ย่อลงเหลือ8,000 10,000เพราะมันมีเก๊ออกมา
เหรอ ก่อนใบครึ่ง
<laughs> ถ้าห่างวงการไปเดือนสองเดือนนี่ราคา
ไม่ได้นะไม่ได้ไม่ได้
ต้องตามตลอด
แต่ตอนนี้มันก็ช่วงภาวะ
ใช่ใช่
อันนี้สภาวะจริง
ราคาจริง
อันนี้สภาวะจริง ก่อนหน้านี้มัน ไม่ใช่สภาวะนี้ แต่ก็ไม่ใช่เรื่องดีนะพี่ เดี๋ยวนี้ข้อมูลหาง่ายขึ้น คนเข้าใจมากขึ้น
ใช่
คนเข้าใจมากขึ้น แต่บางที คนเล่นพระรุ่นใหม่อ่ะเขาไม่สนใจพระเก่า เพราะเขามีความรู้สึกว่าพระเก่าแม่งไม่มีข้อมูลที่ชัดเจน อันไหนข้อมูลชัดเจนแม่งแพงหมด พี่อันนี้พวกกีเหรอ
ไม่ใช่
ตะอินเหรอ
อาจารย์หล่อก็ช่วงนั้น
อ๋อ ทรงเหมือนพ่อกีเลยนะ
อาจารย์หล่อนี่หลวงพ่อนอ
อ๋อ <coughs> พี่ก็พักไปหลายเดือนอยู่
<laughs> ต้นไม่ได้ไปไหนอยู่กับบ้านอย่างเดียวเลย2-3 เดือนอ่ะ ก็ฟื้นแล้วตอนนี้ฟื้น
ปืน ต้องออกกำลังเบาๆพี่
เดินเดินทุกวันแหละเดินเดินวันละ40 นาที
ไม่แต่ต้องพี่ต้องค่อยๆเดินนะเพราะไม่งั้นเดี๋ยวหน้ามืด
อืมใช่หมอบอก ใช่จริงจริง
ขายอะไรลูก ขายอะไร นี่เท่าไหร่ นี่อะไร แตงโมเท่าไหร่
นี่กูว่ามีเดี๋ยวเหรียญครับ
อ่ะมา ไป100เลยที่เหลือติ๊บลูก ที่เหลือติ๊บลูก
มีเขย่าวันก่อนวันที่กูก่อน
อ่ะมา
เอาเลยพี่โทนเอาเลย
กิน เอาไว้
แท็กสถาบันการันตี และประเมินมูลค่าวัตถุมงคลแห่งประเทศไทย ชำนาญการ มาตรฐาน ยุติธรรม